ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับผมกลับมาพบกับผมตะหนวด rpcc อีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้มาจัดรถไฟฟ้าแท้หนึ่งคันนะคุณผู้ชมนะ Volvo XC40 ตัวนี้เป็นตัว Recharge นะคุณผู้ชมนะ ไฟฟ้าแท้ 100% แบบนี้เลยคุณผู้ชมนะ สวยๆนะครับผมเป็น 4 wheel drive นะคุณผู้ชมนะมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อให้สีแดงสวยๆอย่างนี้ ตัวรถเป็นสีแดงหลังคาเป็นสีดำนะครับผมรถ SUV ไฟฟ้าแท้สวยๆอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะมาดูที่ออปชันกันก่อนนะครับผมออปชันบอกเลยว่าคันนี้จัดเต็มมากนะคุณผู้ชมนะด้านหน้านะครับผมมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าจัดมาให้ 6 จุดด้วยกันนะคุณผู้ชมนะนี่ 1 2 3 นะครับผมฝั่งนู้นก็เช่นเดียวกันนะครับผม 4 5 6 นะอยู่แบบนี้เลยคุณผู้ชมด้านหลังก็มีจัดให้เป็นเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะครับผมสวยงามมากคุณผู้ชมนะมีกล้องด้านหน้าจัดมาให้ตรงโลโก้ของเขานะครับผมมาดูที่ส่วนของด้านข้างกันก่อนนะคุณผู้ชมนะนี่เป็นไงล้อแม็กใหม่นะคุณผู้ชมนะเป็นล้อแม็กอัลลอยสวยๆอย่างนี้นะครับผมยางใหม่4เส้นจัดให้นะคุณผู้ชมนะเงาแวบแบบนี้นะครับผมดูด้านหลังกันก่อนนะครับผม Twin Recharge นะคุณผู้ชมนะเป็น2หัวนะคุณผู้ชมนะจัดเต็มแบบนี้แรงม้าเยอะๆแบบนี้ใครต้องการรถไฟฟ้าแบบขับพุ่งๆนะคันนี้โคตรตอบโจทย์นะคุณผู้ชมนะมีสปอยเลอร์ด้านหลังจัดให้ในจุดนี้ด้วยนะคุณผู้ชมนี่แล้วก็เป็นเบรกดวงที่3จัดให้ด้วยนะครับผมกระจกเป็นกระจกไล่ฝ้าเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังจัดมาให้แบบนี้นะครับผมฝาหลังเป็นฝาหลังไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะนี่ใช้งานได้สะดวกสบายแบบนี้นะครับผมข้างหลังก็เก็บของได้แบบค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะคุณผู้ชมนะหรือใครอยากเก็บเยอะกว่านี้ก็พับเบาะได้นะคุณผู้ชมนะพับเบาะแยกกันได้ซ้ายขวาเลยคุณผู้ชมด้านหลังนี่บอกเลยว่าสวยๆอย่างนี้ใหม่ๆแบบนี้นะคุณผู้ชมนะไปดูข้างในกันดีกว่าไปดูข้างในกันต่อดีกว่านะคุณผู้ชมนะว่าออปชั่นจะล้ำขนาดไหนนะจ๊ะเบาะหนังนะคุณผู้ชมนะเบาะหนัง two-tone นะครับผมเป็นสีดำตัดกับสีเทาแบบนี้นะครับผมสวยงามมากนะคุณผู้ชมนะสวยงามมากออปชั่นจัดเต็มนะครับผมมีระบบ Navigator จัดให้นะครับผมเป็นแผนที่นะคุณผู้ชมนะตรงนี้แผนที่เนี่ยสามารถแสดงบนจอหน้าปัดเรือนไมล์ได้นะคุณผู้ชมนะสามารถดึงแผนที่มาที่จอหน้าปัดเรือนไมล์ตรงนี้ได้นะครับผมหน้าปัดเรือนไมล์เป็นหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลหมดแล้วนะครับผมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะจ๊ะมีจอพร้อมกล้องถอยแบบนี้มี Paddle Shift มีจอพร้อมกล้องถอยแบบนี้มี Cruise Control จัดให้และที่สำคัญเบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับผมสามารถปรับได้8ทิศนะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่า Volvo เนี่ยโครงเขาแข็งมากนะคุณผู้ชมมาเทียบกับรถแบรนด์ญี่ปุ่นนะคันนี้บอกเลยว่าชนนี่ปลอดภัยแม่สมมติว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะปลอดภัยแน่นอนนะครับผมนี่เบาะสามารถพับกันได้แยกกันซ้ายขวานะคุณผู้ชมนะฝั่งนู้นก็สามารถพับได้เช่นเดียวกันเก็บของได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะคุณผู้ชมนะ อเนกประสงค์นะคุณผู้ชมนะจัดเต็มแบบนี้มีแอร์ตอนหลังจัดมาให้และที่สำคัญมี panoramic sunroof ด้วยนะคุณผู้ชมนะเป็นซันรูฟแบบกว้างๆใหญ่ๆอย่างนี้นะจ๊ะ ไปต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยใช้งานได้เลยนะคุณผู้ชมนะสะดวกสบายแน่นอนนะครับผมบอกเลยว่าออกใหม่เนี่ย4 ล้านนะคุณผู้ชมนะ 3-4 ล้านนะซื้อตอนนี้มือ2นะครับผมตอนนี้มาเป็นมือ2นี่ออปชั่นเยอะขนาดนี้นะผมจัดให้นะคุณผู้ชมนะวันนี้จัดโปรให้จากไลฟ์วันนี้จัดโปรให้จากคลิปนี้นะคุณผู้ชมนะอยู่ที่ล้านต้นๆเท่านั้นนะครับผมล้านต้นๆเท่านั้นเองสำหรับ Volvo XC40 ไฟฟ้าแท้ 100% Recharge แบบนี้นะครับ เป็นระบบ 4 wheel drive ด้วยนะคุณผู้ชมนะ ใครอยากได้นะครับผมทิ้ง contact ในส่วนของด้านล่างนี้แล้ว ถ้าอยากได้กดหัวใจกดแชร์ แล้วพิมพ์เข้ามาว่าสนใจ Volvo XC40 ได้เลยครับ